มาใส่ลงไปในเตา นะคะอุ้ยยังไม่ได้ใส่น้ำมันเลย <laughs> เอาใส่น้ำมันนิดนึง ครัวแล้วแต่เลียมนะคะ ก็เผ็ดบ้างไม่เผ็ดบ้างค่ะแล้วแต่อารมณ์นะคะแต่ก็ทานได้ค่ะไม่ได้เป็นคนที่แบบอืมอันนั้นก็กินไม่ได้อันนี้ก็กินไม่ได้คือแบบชอบกินอ่ะเป็นคนชอบกินอ๋อเดี๋ยวก่อนที่จะใส่กะปินะคะเราก็ใส่ปลาหมึกก่อนค่ะ อืมสักนิดหนึ่งแค่นี้กะปิระยองเขารสชาติแซ่บอยู่แล้วนะคะ ซูซ่ามากเลยค่ะ อ่า ชิมมาชิมนิดนึงเนาะ ต้องชิมหน่อย มั่นใจมากค่ะกินไม่ได้ก็ต้องกินค่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยวตอนจบนะคะเราก็จะใส่ใบยี่หร่านะคะ ค่ะเดี๋ยวขอชิมนิดนึงว่าแบบเป็นยังไงบ้าง จัสตินทานปุ๊บนี่จะรักภรรยาขึ้นมาอีกสามเท่าเพราะว่าทานกะปิไม่เป็น เค็มไปนิด มือหนักค่ะเค็มไปนิดนึงขอใส่ น้ำตาลอีกหน่อยอ้าว อ้าว สามีต้องนึกว่าแบบ เอาเชอรี่มาให้แน่เลยชิมฝีมือตัวเองนิดนึงนะคะนี่นะคะพริกตุ้มทานได้นะคะ แล้วก็ติดไปกับ ปลาหมึกแล้วนะ
Thơm quá. À, kim chi đỏ ao. Thơm phức.
เผ็ดนะคะแต่ว่า มันจะเผ็ดแป๊บแป๊บเดียวอ่ะพริกตุ้มอ่ะกินกับข้าวด้วยกำลังดีเลยค่ะอืม โอเคโอเคโอเคได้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 ผ่านใครสนใจก็ทำทานกันได้เลยนะคะอร่อยจริงๆนะไม่โกหกนะ <laughs> อร่อยแซ่บสุดๆเลยค่ะก็เป็นเมนูสำหรับแบบช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะใครสนใจก็ไปทำทานกันได้ค่ะอืมเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเอาละเดี๋ยวขออำลานะคะไปทานข้าวร้อนๆทานกับผัดกะปิพริกตุ้มนี้ก่อนนะคะวันนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ใครดูอยู่เป็นครั้งแรกอย่าลืม subscribe ให้ด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบาย